สวัสดีพี่น้องนะครับผมท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ พาพี่น้องมาชมทีมงานรถ10ล้อครับ แถวอำเภอบ้านผือครับวันนี้ ทีมงานของเสียบูครับ70ล้อพี่หลงเลยครับล้วนๆเลยครับพี่หลงทุกคันครับ มิตซูทุกคันครับ เปลี่ยนเบิ้งกันพี่น้องมันสิหลายปันใด โหบ่อดินครับเนี่ย พาพี่น้องมา บ่อดินนะครับ ดู นี่ผมกำลังตามพี่หลง2คันไปนะครับ และออกมานะครับที่เห็นอยู่นั้นก็คือพี่หลงอีกนะครับ ลานตากมันนะพี่น้อง นี่ก็พี่หลงครับหลงตากลมครับ ทีมงานพี่หลงล้วนครับ ใส่ดีแท้ๆ มาถึงปุ๊บผมก็หาที่จอดรถเลยนะครับ อ๋อนี่พี่น้อง นี่ก็มิตซูครับ ดูอยู่ที่บ่อครับโอ้ เจอของแข็งครับ งานนี้ เจอพี่แคทครับผม มีโอกาสได้เจอพี่แคทครับวันนี้ นี่ พี่หลง D2 ครับ D2 <laughs> ติ๊กเกอร์เบิร์ดครับติ๊กเกอร์เบิร์ด สติกเกอร์หมดครับ เบิร์ดครับเบิร์ด สติกเกอร์เบิร์ดแล้ว <laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้าพูละ สติกเกอร์หมดครับช่วงนี้ โอ้นี่พี่น้อง พี่แคทครับ แคทนี่จัดอยู่ในโหมดที่ เป็นรถที่ อยู่ในโหมด ประมาณ ปานกลางครับเรื่องความเร็วครับผม ในรุ่นนี้นะ ในรุ่น แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ทุกวันนี้ก็เร็วครับผมเร็วครับ เร็วนะครับเร็วไม่แพ้ ค่ายใดครับ นี่ก็เป็น D2 ครับ D2 รุ่นนี้ก็เป็นเครื่อง6สูบเนาะ เครื่องยนต์6สูบนะครับ ถ้าเป็น D2 GC ก็จะเป็น4สูบเนาะ พี่น้อง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขึ้นชื่อในเรื่องสู้แข็งครับ แรงกด แรงงัด นะครับสุดยอด ผมเคยถามช่างนะครับช่างที่เขาเป็นช่าง แมคโครนะครับ ที่เขาทำหลายๆยี่ห้อนะครับ เป็นช่างที่เขาทำรถแมคโครหลายๆยี่ห้อครับ เขาบอกว่าแคทนี่แรงดันน้ำมันไฮดรอลิกนะครับจะเยอะสูงกว่าทุกยี่ห้อครับแต่ว่า โชเฟอร์ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโชเฟอร์ <laughs> นี่แหละ เขาเหลียวเบิ่งว่าอวบๆในห้องเก๋งโอ้ยบ่อวบปานใดดอกเว้ยพี่น้องธรรมดา มีแต่รถ10 ล้อทั้งนั้นเลยทีมงานเสียบู เสียบู นะครับหรือว่าเสียคาบูเฮ้ย จักแมนว่าแมนดอกพี่น้องผมเติมไส้เพิ่นเอา โอ้นี่พี่น้อง ชมของแข็งครับวันนี้320 D2 ครับ โอ้โห ตกลงไปนี่ เจแวนได้เมียมาได้ผัวใหม่ดิ อุ้ย เสียวสูงครับ เอาได้ที่ พาพี่น้องชมนะครับเหมาะ ชมแคทครับวันนี้ชมแคท เป็นรถขุดที่เรียกว่า ในเรื่องคุณภาพครับ เป็น number one ครับผม number one นะครับ เรื่องคุณภาพนะครับ ของเขา มาตรฐานนะครับ แต่เรื่องราคา ก็แพงตามเนื้อผ้าครับ อะไรแต่ละตัว โอ้โห เรียกว่า ผู้ใด มีแคทครับพี่น้องสิรู้จักครับสิรู้จักดีครับว่าอะไรเล่านี่ แพงปานไหนครับพี่น้อง <laughs> ถ้าใช้ของแท้นะครับ ของเมโทรแท้ครับ สุดยอดเรื่องราคาครับ แต่ว่ามันจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เปลี่ยนไปแล้วก็หายเลยครับพี่น้องหายแล้วก็ อยู่ได้นานครับ ไม่ได้ซ่อมซ้ำซากในจุดนั้นครับ ของแคทเนี่ยอย่างคันนี้เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้เปลี่ยนหัวฉีดบ้างยัง ชั่วโมงประมาณ 10,000 ชั่วโมงครับ 10,000 ชั่วโมงหรือว่า10,000 กว่าชั่วโมงนะครับ จะเริ่มได้เปลี่ยนหัวฉีดครับสำหรับแคท ถามว่าอย่างอื่นเขาหัวฉีดพังบ้างไหมก็พังครับผมโกเบก็พังได้นะครับ พังได้ทุกยี่ห้อแหละเรื่องหัวฉีดนะครับ แต่ว่า สำหรับแคทนี่มันจะ ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งก็คือมันแพงครับหัวฉีดมันนี่โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้อย่าฝ่าเขามาไกลเด้อครับก้อนหินใหญ่ ตกใส่หัวนี่เรียบร้อยเลยผมว่านั่น โอ้โห รถไหลครับ ดูจากสภาพน่าจะประมาณ10,000 กว่าชั่วโมงครับ คันนี้ ที่เหลือแบบนั้นครับก็คือเอาไม่ลงเหมือนกันครับ เกินกำลัง เขาก็เอาไม่ลงเหมือนกันครับ ประเภทรถขุดนะครับ เฟรมนะครับเฟรม จากเฟรมขึ้นไปหาช่วงเอวนะครับ แคทนี่จะต่ำนะครับต่ำ เตี้ยนะครับเตี้ยสุด ถ้าเทียบกับโกเบโก้โคมาสุครับ หรือว่ายี่ห้ออื่นครับแคทจะต่ำ เตี้ยมากนะครับ สังเกตเบิ้งลูก roller ครับพี่น้อง ตรงตำแหน่งลูก roller มันจะบ่สูงครับ ดูจากเฟรมครับเฟรมเขาจะเป็นตรงๆเลยครับ ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นจะโค้งลงมาอย่างนี้ครับ โค้งลงมาหา track โค้ง ตัวนี้น้ำหนักน่าจะ22ขึ้นครับ โอ้งัดครับงัด พลังงัด โอ้จอดไกลแท้วะ โอ้บ่ขึ้นเลย ข้างล่างเป็นดินหลวมนะครับแต่ว่าข้างบนมันแข็งครับมันก็เลยงัดขึ้นนะครับ นี่ หนุ่มเอาเลย เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ รถ แบ็คโฮนะครับบูมแตกบูมร้าวครับเนี่ย ครับงัดแบบนี้แหละพี่น้องอันตรายมาก นี่ครับ นี่ครับงัดขึ้นแบบนี้เอาเฮอดูครับ เมื่อ10 ปีก่อนนะครับ เขาคือพระเอกนะครับแห่งวงการรถขุดครับ รุ่นนี้ครับ โอ้ย ผู้ใดมีแคท320กระบอกดำเนี่ยเบ้ยสุดยอดครับพี่น้อง เมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับ ตอนที่ออกมาใหม่ๆครับ นี่ครับ เออ ปึ๊ด โอ้ ของแข็งครับ มีพี่น้องครับผมถามกันเข้ามา โทรกันเข้ามาบอกให้ผม หารถ200ให้ครับ หารถ200ให้แน่ท่าน ตอนนี้ผมมีแคท 320C อยู่คันหนึ่งครับที่เขาจะขายนะครับสภาพสวยมาก นะครับ สภาพสวยครับราคา 1,50,000 นะครับ โทรเขามาหาผมครับ บอกว่าให้ผมหารถ200ให้หน่อยนะครับ รุ่นไหนก็ได้ขอให้มันเป็นขนาด200ครับ ผมก็เลยบอกว่าผมมี 320C อยู่คันหนึ่งเอาไหมสนใจไหม ลูกค้าคนนั้นบอกว่าป๊าดบ่เอา300ว่าท่าน ไม่เอา300มันใหญ่ไปท่านเอา200ว่าท่าน ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย320นี่มันไม่ใช่ว่าเป็นรถ300นะพี่น้อง เนี่ย320มันเป็นรหัสของแคทครับ นั่นน่ะตัวท้ายน่ะที่ว่า20นั่นคือขนาด20ตันนะครับขนาดเวท20ตันนะครับ เวทก็คือเวท200ครับผมก็เทียบเท่าก็เท่ากับ พวกโกเบโก้200นะครับหรือว่าเทียบเท่ากับ ค่ายอื่นๆนะครับที่เป็น รถ200ครับ210นะครับ เทียบกันได้ครับผมก็เป็นเวทไซส์ขนาดเดียวกันนะครับ หนักเกินกันไปก็ไม่เยอะครับไม่เกิน2ตันนะพี่น้องหนักก็ยี่ห้ออื่นไม่เกิน2ตันนะครับ ถ้าเทียบเท่ากับโกเบโก้ครับ ก็ขนาดเดียวกันกับโกเบโก้ SK 200นะครับรุ่น8รุ่น10 210นะครับ เป็นเวทใกล้เคียงกันนะครับ น้ำหนักใกล้เคียงกัน ชกกันได้ชกกันได้ มันว่าแม่นรถ300เด้พี่น้อง320เนี่ย ยังมีคนที่ คิดแบบนั้นอยู่ครับ บางสายครับผมบางสายเขาจะเล่นแต่โคเบโก้เล่นแต่โคมาสุครับ พูดถึงแคทไปเขาก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลย บางคนก็ไม่เคยเล่นนะครับ ยี่ห้อแคทเนี่ย คนที่เล่นเท่านั้นครับถึงจะติดใจถึงจะเข้าใจครับ คนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยก็จะกลัวกันนะครับส่วนมากก็จะกลัวกัน โอ้ยานมันห่างเว้ยมันว่ามันห่างมาเราคิดยากเว้ยมันว่า ซ่อมแพงครับมันว่า นี่ครับโชว์ครับโชว์ครับ boom arm ทรงเดียวกันกับ วอลโว่ครับ วอลโว่ฮิตาชิ ทรงเดียวกัน เอา อู้ นี่ งัดขึ้นไปครับงัดขึ้นไปทีละน้อย ช้อนขึ้น โอ้โห เออ ของแท้ครับพี่น้อง นี่ อ๋อ ท่าใดบัดนี้ ทำอะไรเนี่ย